โอ้ยวิ่งแล้ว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 
สวัสดีครับเพื่อนๆคนหลงป่าทุกคนตอนนี้แอดก็อยู่แถวกม.ที่ 31 โดยประมาณนะครับ วันนี้แอดก็ขึ้นมาเขาใหญ่แล้วก็ได้ข่าวจากพี่ๆที่ขับรถสวนลงไปนะครับพี่เขาบอกว่าให้ระวังช้างข้างหน้านะครับเพราะว่าช้างออกแอดก็เลยขับขึ้นมานะครับโดยการใช้ความเร็วบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เราต้องใช้ความเร็วไม่เกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแอดก็ค่อยๆขับขึ้นมานะครับเพื่อนๆทำไมถึงต้องใช้ความเร็วขนาดนี้เพราะว่าเป็นความเร็วที่ปลอดภัยที่สุดนะครับแล้วก็เวลาที่เราเจอสัตว์หรือว่าเวลาที่เราขับขึ้นมาหากมีสัตว์ป่าข้ามถนนเราจะได้เบรกได้ทันนะครับด้านหน้าของเราก็เป็นโป่งอาจารย์แมวนะครับอยู่ระหว่างกม.ที่ 31 นะครับฝั่งปราจีนซึ่งที่เขาบอกว่าช้างออกนะครับพอเรามาถึงนะครับเราก็ไปจอดรถห่างจากโป่งอาจารย์แมวประมาณสัก300 เมตรเราก็เจอพี่เมคานะครับเพื่อนๆกระรอกนี่ร้องลั่นเลยนะครับเขาคือเมคาฟ้าแวบๆออกมาจากป่านะครับตอนนี้คือตึงมากๆนะครับเหมือนมาตั้งด่านนะครับตอนนี้พ่อสุดยังไม่มานะครับแล้วก็ในระหว่างที่เมคาอยู่เจอมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งไล่ครับนะวิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับแล้วก็หากรถยนต์ผ่านมาเขาก็จะวิ่งไล่เหมือนกันนะครับแอดก็ต้องวิ่งหลบตามเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเอาจริงเขาไม่ได้ไล่เราเพราะเราอยู่ห่างมากๆนะครับแต่ว่าถ้ามีรถผ่านเขาก็จะวิ่งไล่อันนี้เป็นตัวตึงอันดับ 5 ของเขาใหญ่เขาคือเมคาฟ้าแวบๆนะครับครับทุกคนนะครับเขาไม่ยอมให้รถผ่านเลยนะครับเป็นโชคดีของแอดที่ตอนขึ้นมาเขายังอยู่ในป่าเขาหลบเข้าไปพอดีแอดก็เลยขับรถเลยมานะฮะอันนี้ก็เดินไปเดินมาซึ่งข้างหน้าเขาห่างไปสักประมาณ20 เมตรนะครับก็เป็นช้างโขลงนะฮะอันนี้พ่อสุดมาแล้วนะครับมายืนอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่สัญจรไปมาก็คือมากันเขาแต่ว่าพ่อสุดก็ต้องไปกลับไปกลับระหว่างเขากับช้างโขลงเพราะว่าช้างโขลงด้านหน้าเป็นโขลงพี่โวยวายโขลงแม่บุษบาก็ออกมาเรื่อยๆเช่นกันหากฝั่งโน้นมาก็ต้องไปกันฝั่งโน้นก็ต้องทิ้งฝั่งนี้ไว้ฝั่งนี้ก็ออกมาไล่รถอีกนะครับถ้าพ่อสุดไปนะครับก็ต้องดูซ้ายดูขวานะครับอันนี้ก็คือพ่อสุดให้ความปลอดภัยทั้งคนและช้างนะครับทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ตัวช้างเองนะครับตอนนี้เมคาก็มาส่ายหัวอยู่อีกมุมหนึ่งก็คือเลยโป่งลงมานะครับมาตั้งด่านไม่ยอมให้รถผ่านแอดก็อยู่ไกลอยู่นะครับอยู่ประมาณ100 เมตรแล้วก็ใช้กล้องซูมนะครับเพื่อนๆเวลาเราเจอช้างป่าบนเขาใหญ่เราอย่าเข้าใกล้นะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆมีกล้องซูมนี่ดีมากเลยนะครับคือสามารถซูมเข้าไปใกล้ได้เลยนะฮะพฤติกรรมเขาก็คือปกป้องโขลงนะครับจะคอยมากันแล้วก็เนี่ยครับไม่ยอมให้รถไปถ้ารถไปเขาวิ่งใส่เลยนะครับ เขาจ้องจะวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะร้องลั่นเลยครับ แล้วก็เตะไม้เตะฝุ่นนะครับ ถ้าภูผาอยู่ด้วยนี่สนุกไปใหญ่คูณ2เลยนะฮะแสบคูณ2พี่เมคาก็จะเป็นช้างพลายที่อายุน่าจะประมาณ 10-12 ปีนะครับผมกำลังห้าวเลยนะฮะนะครับขวางถนนเลยตั้งด่าน จังหวะนี้ในระหว่างที่เนี่ยครับ เขาร้องแล้วก็เขาไม่ยอมให้รถผ่านนะครับหงุดหงิดนะครับ ซึ่งเหมือนเขาขอความปลอดภัยให้โขลงเขาแหละครับเขาก็เป็น องครักษ์พิทักษ์โขลงนะครับเพื่อนๆ
ถ้ามีภูผาอีกคนนึงนะ
ภูผาอยู่ข้างไหน
เออมี
เอาหัวชนต้นไม้อีกนะฮะเมคาฟ้าแวบๆ
ฝั่งนู้นนะไปดูฝั่งนู้นนะ
มองแต่ช้างลืมแผน โอ้ยดีทัน
ในระหว่างที่เขาเดินอยู่นั้นนะครับเราจะสังเกตว่าเขาก็อารมณ์ไม่ดีแล้วเอาวิ่งวิ่งวิ่งใส่รถเอาวิ่งมาใส่รถนะครับวิ่งใส่รถพ่อสุดนะครับ น่าจะมองไม่เห็นอ้าวพอรู้ว่ารถพ่อสุด อุ้ย <laughs> เข้าไปเลยนะครับอายไหมไอ้เมคา เรามาดูอีกครั้งนะครับวิ่ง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  อุ้ยพ่อสุดเองเหรอ ตุ๊บป่องเข้าป่าไปเลยนะครับเพื่อนๆ สังเกตนะครับพอเขารู้ว่าเป็นรถคุณสุทธิพรหรือพ่อสุดของเรานะฮะเขาก็ไม่ไล่แล้วนะครับคือก็มายืนเตะท่า แล้วก็เหมือนมาดูเชิงนะฮะว่าจะทำยังไงต่อไปแล้วก็ไม่ได้ไล่ คุณสุทธิพรแกก็ ต้องมาคอยอำนวย ความปลอดภัยให้ทั้งคนและช้างนะครับ ต้องหาจังหวะว่าจังหวะไหนจะกันเขาเข้าป่าแล้วรถติดยาวก็ต้องปล่อยรถ ให้ค่อยๆระบายรถไป ส่วนทีมงานนะครับเราช่างภาพเราก็ต้องคอยเตือนกันนะครับว่าจังหวะไหนเราจะถอยจังหวะไหนเราจะถ่ายรูปได้นะครับ อันนี้เขาก็ยืนปักหลักอยู่ข้างป่า อันนี้เป็นพฤติกรรมของช้างพลายที่เราจะเห็นในทุกโขลง นะครับอย่าง อันนี้จะเป็นโขลงของพี่เมคาซึ่งเขา ให้โขลงข้ามเข้าป่าไปส่วนตัวเขาก็มาคอย ไล่รถนะครับเพื่อไม่ให้เข้าใกล้ระยะเขา แอดก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายวัยรุ่นหลงป่า บ๊ายบายครับพี่เมคาบ๊ายบาย